สวัสดีครับ พวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการรวมรับจับอสังหาที่เจอกันอีกเช่นเคยครับ อย่างไรก็ดี วันนี้เราจะมานำเสนอบ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเป็นอย่างมาก อยากรู้ว่าดีไซน์นั้นเป็นอย่างไร พาพวกเราเข้าสู่การรับชมได้เลยนะครับ
ตอนเดินเข้ามาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นส่วนกลางของโครงการนะเนี่ยด้านบนจะมีฟิตเนสมีอะไรก็แบบ
ข้างบนมีฟิตเนสครับ
ใช่มีฟิตเนสแล้วก็ด้านข้างมีสระว่ายน้ำใช่
สระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำนะข้างในก็คือแบบว่าเป็นที่ co-living เนาะที่สามารถจัดห้องประชุมจัดตรงนั้นได้เนาะแล้วข้างๆเนี่ยบอกโอ้โหมีมุมอ่านหนังสือด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูตัวบ้านกัน ขณะนี้เราเดินทางมาถึงบ้านบริทาเนีย ซึ่งจัดโดยออริจินนะครับผมเป็นบ้านบริทาเนียสุวรรณอะไรนะเป็นบ้านโครงการบริทาเนีย กรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิแห่งนี้ นี่คือไซส์ใหญ่สุดที่จะพาไปดูครับผม บาทำอะไรนะชื่ออะไร บาทำต้น300 ตาราง นี่ตรงเนี้ยมุมที่แบบนั่งเล่นชิลสบายๆเลย และนี่คือตัวบ้านที่แบบไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับพี่ๆ เป็นไซส์ใหญ่สุดที่ ใหญ่ที่สุดมากๆ แล้วก็ rate ก็กำลังสวยด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เรามาถึงบ้านบริทาเนีย กรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิแล้วครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึง เยี่ยมชมบ้านตัวอย่างกัน อันนี้คือ 300 เมตรนะ 300 ตาราง ซึ่ง 300 ตารางเนี่ยดูดิ นี่มีไฟที่แบบโอ้โหตกแต่งเพดานสวยด้วยนะ และเนี่ยจะเป็นมุมเคาน์เตอร์ครัว มุมเคาน์เตอร์ครัวจะเป็นอย่างนี้เลย จัดแบบกว้างมากเลยนะ แล้วเนี่ยนี่ข้างนี้นี่ถ้าดูตรงนี้นะ นี่ จะเห็นครัวเลย เดี๋ยวจะได้ลอดเข้าไปตรงนี้ก่อน เนี่ยพอจะทรงอย่างนี้นะ และเครื่องชุดครัวเนี่ยนะ เนี่ย ให้ทุกอย่างอะโต๊ะกินข้าว ที่ดูดควันซิงค์น่าจะให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวไปดูข้าง นี่ จะเป็นในส่วนนี้นะ โอ้ห้องนอนนะ เป็นแบบนี้นะ อย่างเงี้ยตรงนี้นะ โอ้น่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะ เป็นห้องนอนผู้สูงวัยนะ เนี่ยโอ้โหขนาดผู้สูงวัยยังเป็นขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าอยากเอาแบบ ว่าไม่หรูเอาแบบวินเทจได้ไหมได้ ผมยินดีให้คำปรึกษาเลยนะนี่ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรียบง่ายสบายๆ เนี่ยกลับมาเนี่ยนะ และที่สำคัญที่สุดนะลายล้อมอ่ะจะมีพื้นที่สีเขียวอยู่ด้วยเนาะ โอเคอ่ะเอาให้ชัดไปเลยดีกว่านะพี่ ไปเดี๋ยวไปดูเนี่ยพอดูทุกส่วนของบ้านนะอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนดิจิตอลดาวน์ล็อกหรือไม่แน่ใจอ่ะมันจะมีแบบว่าลูกบ้านหรือแขกเข้ามาเนี่ยตรงนู้นอ่ะเป็นพื้นที่สีเขียวตรงเนี้ยลายล้อมตรงนี้เลยเนี่ยที่ชั้นวางรองเท้าก็คืออยู่นี่เลยที่ชั้นวางรองเท้าแล้วก็ ถัดมาก็นี่เป็นห้องน้ำส่วนที่แบบว่า ภายในส่วนรวมของบ้านนะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปชั้น2ตอนนี้เดินทางมาสู่ชั้น2นะอันนี้คือเป็นบ้านประเภทแบบว่าหลังใหญ่สุด300ตาราง ของบริทาเนียกรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิแห่งนี้อันนี้คือห้องนอนเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่แบบนี้นะ ประมาณการได้เลยน่าจะเป็นห้องนอนแบบสตรีมากกว่าห้องนอนใครที่แบบว่าแต่งงานมาใหม่นะ จับจองซื้อบ้านเนี่ยถ้า <coughs> ทรงของ ภริยาเนี่ย ก็จะเป็นทรงนี้เนาะนี่ตรงนี้อุ้ยติดเราอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูแบบว่า มุม เดี๋ยวดูมุมต่อไปดีกว่าอันนี้คือ master bedroom นะเนี่ยเป็น master bedroom นะโอ้โหโซนแบบ จะเป็นแบบ black or white เลยอันนี้ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าทรงแบบเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะนี่ดูทรงนี้ นี่ขนาดเตียงนอนดีไซน์นี่แบบนำเข้า จาก ไอ้ จาก British ของอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกไว้ก่อนนะทุก type มีระเบียงหมด ย้ำทุก type มีระเบียงหมดนะทุก type มีระเบียงนะเนี่ย ถ้าสังเกตนะมีตู้เสื้อผ้านี่แบบโอ้โหใครที่ชอบแบบบิ๊กไบค์เนี่ยนะโอ้โหเหมาะเลยนะแต่ถ้าเกิดว่า ในทรงนี้นะ มันก็แล้วแต่ดีไซน์นะโอเค อันนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นนะแต่ว่าถ้าสามารถเป็นวางเครื่องออกกำลังกายประจำในบ้านอะได้ไหมได้ ถ้าเป็นคนสาย healthy อะออกกำลังกายอะมันจะได้เลยนะเนี่ย มุมนั่งเล่นน่ะหรือว่าทำเป็นโต๊ะทำงานอะนั่งอ่านหนังสือได้เลยนะและนี่คือเป็น master bedroom นะเป็นแบบขนาดที่กว้างที่สุด เนี่ยกว้างที่สุดเลยในเมื่อ300ตารางใช่ไหมมันก็จะกว้างที่สุดนะนี่เตียงยังกว้างเลยมันจะวางเลยไปถึงแบบ 6-7 ฟุตยังได้นะนี่ระเบียงบอกได้เลยทุกหลังมีระเบียงหมดเลยนะ และนี่ดูทรงตรงนี้ก่อน นี่ตัดกลับมานะโอ้โหมันจะมีการตกแต่ง มุมของการแต่งตัวนะ <coughs> มุมของการแต่งตัวเนี่ยดีไซน์เนี่ยถ้าวางเครื่องเพชรพลอยอะไรสะสมของแบรนด์เนมอ่ะ ได้เลย และนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ตื้อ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 ค่อยๆลงมา ลงมา นี่เจออ่างอาบน้ำเลยเนาะ พอหันไปปุ๊บนะตัดกลับมาเนี่ยเจอแบบมุมที่แบบวางของสะสมพวกแบรนด์เนมพวกอะไรเนี่ยพวกน้ำหอมแบบหรูๆดังๆอ่ะเสื้อผ้าแบบว่าโอ้โหที่แบบซื้อจากต่างประเทศอ่ะได้เลยนะแล้ววัสดุมาจากของต่างประเทศของต่างชาติด้วยโอ้ยอันนี้กว้างพอสมควรเลยโอเค กว้างพอควรเลย โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่านะขอรับ
ในส่วนของแกรนด์บริทาเนียสุวรรณภูมิแห่งนี้ในกรุงเทพกรีฑาเนี่ยเรียกได้ว่าติดกับ ตรงเส้นอะไรนะเส้นถนนเขาเรียกถนนอะไรนะถนนลาดกระบังใช่ไหมถนนลาดกระบังแล้วก็จะติดกับกรุงเทพกรีฑาอีกด้วยเนาะก็จะติดกับถนนใหญ่กรุงเทพกรีฑาโดยตรงเลยแหละแต่ในส่วนของแกรนด์บริทาเนียกรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิอ่ะถ้าซื้อไปใช่ไหมและถ้าเกิดเช่าอ่ะถูกมากๆนะแสนต้นๆหรือไม่ก็อย่างมากไม่เกิน 500,000 โดยประมาณการนะในส่วนของแกรนด์บริทาเนียเองอ่ะถ้าไปดูจากไซส์เล็กอ่ะ พื้นที่ใช้สอยนะไซส์เล็กๆอ่ะ225 ตารางเมตรในตารางวาเนื้อที่เนี่ยก็คือ 56.2 ตารางวาไซส์เล็กก่อนนะถ้าไซส์เล็กอ่ะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เดี๋ยวผมคำนวณให้ก่อนนะ 16.9 นะ 16.9 ล้านใช่ไหม 16.9 ล้านแล้วก็เอาไป ถ้าไปหารกับ 225 เนี่ยเฉลี่ยต่อตารางเมตร 75,000 ต่อตารางเมตรนะอันนี้คือไซส์เล็กนะ 75,000 นะ 75,000 ต่อตารางเมตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตารางวาล่ะเอาง่ายๆ562 300,000 ต่อตารางวานั่นเองนี่คือไซส์เล็กราคาเริ่มต้นนะพี่ๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์กลางอ่ะขอดูไซส์กลางนิดนึงนะจะได้คำนวณไปพร้อมกันจะได้แบบว่าฟังผมแล้วก็คำนวณตามผมไปด้วยนะพร้อมกันนะถ้าเป็นไซส์กลางเนี่ยอย่าง ไอ้ CLAVERTON อะไรเงี้ย CLAVERTON ใช่ไหม280 ตารางเมตรแล้วก็ ตารางวาเนี่ยก็ 65.3 ตารางวา ถ้าเกิดว่า ไอ้ CLAVERTON อะไรเงี้ยถ้าไปหารกับ280อย่างเงี้ยราคาตกตารางเมตรจะอยู่ที่ 65,000 แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของตารางวาล่ะ ในส่วนของตารางวาก็ 280,000 ต่อตารางวาเดี๋ยวนี่ 280,000 ต่อตารางวา ในโครงการบ้านของแกรนด์บริทาเนียกรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยแบ็คแฮมตันไซส์ใหญ่สุดจะอยู่ที่300 บาทต่อตารางเมตรและเฉลี่ยต่อตารางวาในเนื้อที่ต่อตารางวาจะอยู่ที่ 99.1 นะเอาง่ายๆราคาเริ่มต้นใช่ไหม 22.8 จะอยู่ที่ 76,000 ต่อตารางเมตรนะแต่ถ้าในฟากของตารางวาเมื่อไหร่นะพี่ๆนะ จะอยู่ที่ 230,000 นั่นเองครับผม ใครจะไปคิดว่าในบ้านหรูๆแบบนี้และราคาแบบนี้เป็นคุณซื้อไหมในส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นส่วนกลางจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วก็ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องประชุมอีกด้วยนะมีแค่นั้นแต่ว่าในส่วนของการดีไซน์อ่ะมันจะออกแบบฝรั่งมากๆหน่อยออกแบบฝรั่งเป็นอย่างมากเลยและการเดินทางในส่วนนี้เนี่ยถ้าห่างจากสุวรรณภูมิอ่ะ20 นาทีถึงห่างจากแอร์พอร์ตเรลลิงก์ลาดกระบังก็จะพอตัวกันกับ กับ การเดินทางถ้าเราขับรถนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามาด้วยแบบรถโดยสารกดโบกไปอ่ะ 20 นาทีถึงเลย ก็พอๆกับการขับรถเนาะนอกเหนือจากนี้เนี่ยห่างจากโรงพยาบาลสิรินธรโรงพยาบาลวิภาราม และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ยังห่างจาก เดอะพอมแนสเดอะพาซิโอเดอะมอลล์บางกะปิ และโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยก็จะมีวิลลิงตันกับลิตตัน และจะมีโรงเรียน สารศาสตร์วิเทศร่มเกล้าและเทพศิรินทร์ร่มเกล้านั่นเองครับผม นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาแบ่งปันที่ได้มาพูดคุยกัน ที่ได้มาชวนคุยชวน มาพูดคุยกันในโอกาสแห่งนี้นะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าในการซื้อบ้านแห่งนี้นะ ถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่สุดเนี่ยนะ 28 ล้านใช่ไหมแล้วก็ไซส์กลางอ่ะ 22 22 จุดจุดอะไรอ่ะจุด22.8 ล้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าการเช่าอ่ะเรียกได้ว่าคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม เนื่องจากตารางเมตรเองอ่ะในราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรเองตารางวาเองอ่ะมันก็แบบว่าย่อมเยาวกว่า ในโครงการคู่แข่งที่ผ่านมา มันแล้วแต่ดีไซน์การตกแต่งที่แบบ ในลักษณะที่เป็น luxury ในเชิงตะวันตกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบว่าแบรนด์คู่แข่งเนี่ย ก็มันจะดูแพงหน่อย แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ก็ว่าเขาไม่ได้เด้ออะไรเงี้ย ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะ ก็ขอให้รับข้อมูลนี้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจ หรือถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคุยกับผมได้เลยตลอดเวลาเนาะคุยกันได้เลยตลอดเวลาในโอกาสแห่งนี้ด้วยครับผม วันนี้เวลาหมดหมดเวลาสมแก่เวลาพอดี ก็นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่มาแบ่งปันให้ครับทรัพย์ดีอยู่อย่างมีความสุข นึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมลากันแล้ว เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปในคลิปสุดท้ายนี้ ในเดือนสุดท้ายก็จะไปดูคอนโดแถวพระราม 9 จะเป็นคอนโดใดนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปเท่านี้กันก่อนครับผมขออนุญาตลงจากคลิปครับ สวัสดีครับ